เราจะต้องทำการลดหนี้แต่ไม่ใช่เอาเงินรัฐไปลดหนี้อีกนะ
อืม
เรามีโมเดลของเรา
ครับ
แล้วก็เสริมสภาพคล่องก็คือเราจะตั้งกองทุนชื่อกองทุนสร้างไทย
ครับ
กองทุนสร้างไทยก็ไม่ใช่เอาเงินรัฐไปแจกอีกนะ
อาๆเอาเงินจากไหนครับ
กองทุนสร้างไทยเป็นการ matching เป็นการ matching ทำให้คนตัวเล็กเนี่ยสามารถกู้ยืมไปทำธุรกิจได้
อ๋อ ครับ
แล้วก็คน SME สามารถกู้ยืมมาประคองธุรกิจหรือว่าขยายธุรกิจได้ ที่สำคัญที่สุดก็คือจะมีกองทุนนะครับกองทุนสำหรับผู้สูงวัย
อืม อ๋อครับ
ผู้สูงวัยก็คือกองทุนบำนาญประชาชนนั่นแหละแต่ไม่ใช่เอาเงินไปให้เขา 3,000 บาทนะแต่หมายความว่าเราจะให้ผู้สูงวัยเนี่ยสามารถได้เงิน
อืม
แล้วนำไป up skill re skill ได้ เราดูผู้สูงวัยเป็น asset จะไม่ดูผู้สูงวัยให้เป็นภาระของประเทศ
อา
เรายังมีนโยบายด้านเศรษฐกิจอีกมากมายครับ อย่างเช่นเรื่องดิจิทัลก็มีอีก อย่างเช่น Tokenize Thailand Automate Thailand อย่างเงี้ยพวกนี้อีกเยอะแยะมากมายครับ
อ๋อ
พี่น้องประชาชนเชื่อนะครับว่าไทยสร้างไทยสามารถนำพาพวกเราหลุดพ้นจากกับดักรายได้ประเทศปานกลางได้
อา อืม อืม
ลดหนี้พี่น้องประชาชนได้
ครับ
และจะเติมเงินเข้าไปในระบบ เพื่อให้เศรษฐกิจไทยมีการหมุนเวียน และพวกเราจะกลับมามีความสุขนะครับ อย่างยั่งยืนเหมือนเดิมครับ